สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องของทฤษฎีของจลนศาสตร์เคมีค่ะ และผลของอุณหภูมิต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งในบทจลนศาสตร์เคมีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูทฤษฎีของจลนศาสตร์เคมีกันก่อนค่ะ นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องของทฤษฎีการชน ซึ่งเราได้เรียนมาแล้วในเบื้องต้นนะคะ และส่วนที่ 2 เป็นทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันนะคะ หรือ activated complex theory ค่ะ เรามาทบทวนทฤษฎีแรกกันก่อนนะคะ เป็นทฤษฎีการชนหรือ collision theory ค่ะนะคะ อย่างที่เราบอกแล้วว่าเวลาเรามีสารตั้งต้นนะคะจะเกิดปฏิกิริยานะคะโมเลกุลของสารตั้งต้นจะต้องมาชนกัน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าการชนทุกครั้งจะเกิดปฏิกิริยานะคะ การชนเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาได้ก็ต่อเมื่อมีปัจจัยหลัก 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือต้องชนให้ถูกทิศทางนะคะ และส่วนที่ 2 ก็คือว่าเมื่อชนถูกทิศทางแล้วนะคะ พลังงานในการชนจะต้องมีสูงกว่าพลังงานในการ พลังงาน activation energy นะคะ หรือค่า EA ภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นพลังงานก่อกัมมันค่ะ ในส่วนของทฤษฎีที่ 2 นะคะ เป็นทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันค่ะ หรือ activated complex theory ค่ะ นะคะ เราดูตอนจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นเรามีสารตั้งต้นค่ะ สมมุติเรามีสาร A โมเลกุลของสาร A กับโมเลกุลของสาร B มาชนกันนะคะ โดยปกติแล้วชนแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เกิดเป็น product ทันทีนะคะ แต่ว่าชนแล้วค่ะเขาจะเกิดเป็น activated complex นะคะหรือที่เราเรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันนะคะ ซึ่ง สภาวะนี้นะคะเราถือว่าเป็นสภาวะที่ไม่เสถียรเนื่องจากว่า activated complex นี้เนี่ยมีพลังงานสูงมากนะคะ ถามว่าสูงเท่าไหร่ ก็จะสูงเท่ากับ activation energy นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่เสถียรค่ะ เขาก็จะอยู่ในสภาวะที่เราเรียกว่า transition state นะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเป็น product ได้ตลอดเวลานะคะ ซึ่ง product ก็คือเป็น final state ค่ะ ถ้าเราลองมาดูจากแผนผังพลังงานนะคะ ซึ่งแผนผังพลังงานเนี่ยเป็นแผนผังที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานของสารนะคะ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป นะคะ เราดูที่ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะคะ initial state ก็จะมีพลังงานของสารตั้งต้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะคะ initial state ก็จะเปลี่ยนเป็น transition state ค่ะ ซึ่งสารณตอนนั้นนะคะ เราเรียกว่า activated complex นะคะ สังเกตนะคะพลังงานของ activated complex เนี่ยมีพลังงานสูงมากนะคะซึ่งก็จะสูงเท่ากับค่า EA หรือพลังงานกระตุ้นนะคะและเนื่องจากเขามีพลังงานสูงมากเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เสถียรนะคะในที่สุดแล้วเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็น product นะคะหรือผลิตภัณฑ์ณสภาวะสุดท้าย นะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์เวลาเราดูเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาค่ะก็จะเหมือนกับการขึ้นภูเขานะคะโดยที่ค่าพลังงานกระตุ้นหรือค่า EA นี้ก็คือเป็นความสูงของภูเขานั่นเองค่ะ ก็คือว่าสารตั้งต้นนะคะจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ได้ก็คือต้องข้ามภูเขาลูกนั้นหรือค่า activated complex ค่าพลังงานของ activated complex นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูผลของอุณหภูมิค่ะต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะเนื่องจากเราทราบอยู่แล้วว่าพลังงานของสารตั้งต้นเนี่ยมีผลในการเกิดปฏิกิริยานะคะ คิดง่ายๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าสารเราอยู่ที่อุณหภูมิต่ำนะคะแน่นอนเขาก็จะมีพลังงานจลน์ต่ำนะคะเมื่อเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นสารตั้งต้นก็จะมี พลังงานจลน์ที่สูงขึ้นนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูกราฟการแจกแจงพลังงานนะคะของ Maxwell-Boltzmann นะคะเราก็จะพบว่า เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีจำนวนอนุภาคนะคะที่มีพลังงานมากกว่า EA เนี่ย จำนวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอนุภาคเหล่านี้ค่ะก็จะทำหน้าที่เกิดปฏิกิริยาเกิดการชนและเกิดปฏิกิริยานะคะซึ่งก็จะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงขึ้นนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูว่าคำว่าสูงขึ้นเนี่ยสูงขึ้นเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาดูผลของอุณหภูมิค่ะต่อค่าคงที่อัตรานะคะเพราะว่าเราเรียนเรทลอมาแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าค่าคงที่อัตราสูงขึ้นก็จะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะArrhenius equation นะคะเป็น สมการที่บอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างค่า K นะคะค่าคงที่อัตรากับอุณหภูมินะคะเป็นไปตามสมการนี้ ซึ่งสมการนี้เป็น exponential นะคะเป็นลักษณะของ exponential นะคะจากสมการนี้เราก็จะพบว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเห็นไหมคะค่า K สูงขึ้นนะคะและอย่างที่บอกว่าถ้าเราเชื่อมไปกับเรื่องของกฎอัตราเมื่อค่า K สูงขึ้นค่าคงที่อัตราสูงขึ้นนะคะก็จะส่งผลให้อัตราสูงขึ้นด้วยนะคะ คราวนี้ในการคำนวณค่ะ exponential เนี่ยจะคำนวณค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราจะปรับสมการ Arrhenius นี้นะคะให้เป็นสมการเส้นตรงนะคะโดยที่เรา take log Take log ฐาน e เข้าไปนะคะ take ln เข้าไปนะคะพอ take ln เข้าไปแล้วนะคะ จากสมการของ Arrhenius เดิมค่ะ ก็จะเปลี่ยนรูปนะคะออกมาเป็น ln k ค่ะ เท่ากับ ln a นะคะ ลบกับค่า EA หารด้วย RT นะคะ โดยที่ R ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ เป็นค่า คงที่ของแก๊สนะคะ เป็นค่าคงที่ของแก๊ส คราวนี้พอเราได้เรา take ln เข้าไปแล้วนะคะ เราจะพบว่า สมการที่ได้ใหม่นี้เป็นสมการของกราฟเส้นตรงนะคะ เมื่อเราพลอตระหว่างเศษ1ส่วน t เป็นแกน x นะคะ และ ln k เป็นแกน y ลองเทียบกับ pattern ของกราฟเส้นตรงนะคะ y เท่ากับ mx บวกกับ c นะคะ ถ้าเราพลอตแกน x เป็นเศษ1ส่วน t โอเคไหมคะ แกน y เป็น ln k นะคะค่ะเราจะพบว่าเราจะได้ slope นะคะ ก็คือเป็นลบ EA หารด้วย R นะคะ ซึ่ง R ก็คือค่า gas constant นะคะ 8.314 จูล per โมลเคลวินค่ะ ประโยชน์ในการใช้ ของสมการของ Arrhenius นะคะ ก็คือประโยชน์ข้อที่ 1 ค่ะ เราสามารถใช้ในการหาค่า activation energy จากกราฟได้นะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วจากความสัมพันธ์เมื่อกี้นี้ว่าถ้าเราพลอตกราฟระหว่างเศษ1ส่วน t เศษ1ส่วนอุณหภูมินะคะ กับ ln k นะคะ แล้วเราหา slope นะคะ ได้ความสัมพันธ์เชิงเส้นเป็นเส้นตรง แล้วเราหา slope นะคะ เราจะพบว่า slope นั้นจะเท่ากับค่าลบ EA หารด้วย R นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหา slope ได้ค่า R ตัวนี้เป็น gas constant เราทราบ เราก็จะหาค่า EA ออกมาได้นะคะ หรือประโยชน์ข้อที่ 2 ค่ะ ในการใช้สมการ Arrhenius นะคะ เราสามารถใช้เปรียบเทียบการหาค่าคงที่อัตราของ 2 อุณหภูมิได้นะคะ ก็คือว่าเราอาจจะสามารถหาค่า K ที่อุณหภูมิอื่น ๆ ได้ในกรณีที่เราทราบค่า EA นะคะ หรือถ้าเราทราบค่า K ของ 2 อุณหภูมิค่ะ เราก็สามารถหาค่า EA ได้นะคะ โดยการ rearrange สมการนะคะ ซึ่งจะเป็นไปตามนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในการใช้ สมการของ Arrhenius นะคะ หาความสัมพันธ์ระหว่าง K กับ T คุยดูสไลด์นี้ก่อนนะคะ ระหว่าง K กับ T จริงๆ แล้วไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เป็นแค่เรื่องของการแทนค่า แล้วก็ระวังเรื่องของหน่วยเท่านั้นเองนะคะ จะให้ดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สไอโอดีนนะคะ ได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนไอโอไดด์ค่ะ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิ 326 ค่ะ องศาเซลเซียสนะคะ มีค่า K เท่ากับเท่านี้ 5.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นะคะก็มีหน่วยนะคะ เป็นโมลาร์ยกกำลังลบ1 second ยกกำลังลบ1นะคะ แล้วเขาบอกว่าและอีกที่อุณหภูมิหนึ่งค่ะ 365 องศาเซลเซียส ก็มีค่า K อีกค่าหนึ่งก็คือ 2.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 นะคะ ข้อนี้เขาให้หา 1 นะคะ ข้อที่ 1 ให้หาพลังงานก่อกัมมันของปฏิกิริยา พูดง่ายคือให้หาค่า EA ข้อที่ 1 ให้หาค่า EA นะคะ ส่วนข้อที่ 2 ค่ะ เขาให้หาอุณหภูมิค่ะ ที่มีค่า K เท่ากับเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือค่า K เปลี่ยนอุณหภูมิเท่าไหร่ นะคะ ก่อนจะคำนวณค่ะ เราก็ดูข้อมูลที่เขาให้มาก่อนนะคะ ในตารางนี้เนี่ยครูเอาข้อมูลที่เขาให้มาลงนะคะ โดยที่อุณหภูมิที่ 1 ค่ะ 599 เคลวินนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือมาจาก 326 องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าในการใช้ อุณหภูมิใน สมการของ Arrhenius ค่ะ เราต้องใช้ในหน่วยของเคลวินนะคะที่อุณหภูมินี้ค่ะ มีค่า K 1 นะคะ อยู่ที่ 5.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นะคะ ที่อุณหภูมิที่ 2 ค่ะ 365 องศาเซลเซียสใช่ไหมคะ ครูแปลงเป็นเคลวินเป็น 638 เคลวินนะคะ มีค่า K 2 เท่ากับเท่านี้ค่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากการหาค่า EA ก่อนนะคะ เอาสมการมาใช้ได้เลย Arrhenius สมการที่ rearrange เรียบร้อยแล้วนะคะ แทนค่าต่างๆลงไปเลยค่ะ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกดเครื่องคิดเลขก็จะ ได้คำตอบออกมาเลย ค่า R ค่ะ EA เท่ากับ R นะคะ R ตัวนี้คือค่าคงที่ของแก๊สค่ะ ค่าคงที่ของแก๊สนะคะ ซึ่งใช้ตัวเลข 8.314 จูล per โมลเคลวินนะคะ เราจะไม่ใช้ 0.082 ลิตร ATM per โมลเคลวินนะคะ เพราะว่าหน่วยตัดกันไม่ได้ เราต้องใช้หน่วยของพลังงานนะคะ แทนค่าลงไปเลยนะคะ ก็คือ 8.314 นะคะ จูล per โมลเคลวิน คูณกับ T1 คูณ T2 ค่ะ เอาค่าในตารางที่เราจัดการเรียบร้อยแล้วมาใช้เลยนะคะ T1 9 599 K นะคะ คูณกับ T2 ก็คือ 638 K ค่ะ หารด้วยข้างล่างค่ะ T2 ลบ T1 ก็คือ 638 ลบ 599 K นะคะนี่พจน์ที่ 2 แล้วจากนั้นเป็นลอนค่ะ ลอนนะคะ K2 หารด้วย K1 ค่ะ K2 ก็คือ 2.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 K1 ก็คือ 5.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ค่ะ หน่วยเหมือนกัน คุณไม่เขียนหน่วยนะ ก็ตัดหน่วยไปนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะกดเครื่องคิดเลขลองตัดหน่วยก่อนนะคะ K ตัด K K ตัด K นะคะ เพราะฉะนั้นคำนวณออกมาแล้วหน่วยจะเหลือแค่ จูล per โมล นะคะ ซึ่งนักศึกษาลองไปกดเครื่องคิดเลขมานะคะ เราจะได้คำตอบค่า EA อยู่ที่ 3.22 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูล per โมลนะคะนี่คือคำตอบที่ 1 ข้อ ค่า EA นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่มีอะไรมากเลยนะคะแค่แทนค่าลงไปใช้หน่วยให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะเขาถามว่าให้เราหาอุณหภูมิค่ะที่มีค่า K นะคะเท่ากับ5คูณ10 ยกกำลังลบ3นะคะเพราะฉะนั้นเราค่ามาใส่ในตารางว่าเฮ้ยถ้าเกิด K 3 5คูณ10 ยกกำลังลบ3มีค่า T เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เราก็เลือกเปรียบเทียบกับสภาวะไหนก็ได้นะคะสภาวะที่ 1 หรือสภาวะที่ 2 ก็ได้อันนี้ครูลองเปรียบเทียบสภาวะที่ 1 นะคะเช่นเดียวกันค่ะแทนค่าลงไปในสมการของ Arrhenius ได้เลยนะคะ ลองแทนค่าลงไปนะเราก็จะได้ว่าลอนนะคะ K3 ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วก็คือ สภาวะที่ 3 นะคะ5คูณ10 ยกกำลังลบ3นะคะหารด้วย K1 ค่ะก็คือ 5.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ4นี่คือพจน์ฝั่งซ้ายนะคะพจน์ฝั่งขวาค่ะ EA เราทราบมาแล้วจากข้อที่ 1 นะคะแทนค่าได้เลย 3.22 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จูล per โมลนี่คือค่า EA นะคะหารด้วยค่า R ค่ะก็คือ 8.314 จูล per โมลเคลวิน โอเคนะคะ คูณกับ T3 ลบ T1 T3 เราไม่รู้เราก็ติดไว้ค่ะ T3 นะคะลบกับ T1 ค่ะก็คือ 599K นะคะแล้วหารด้วย T1 คูณกับ T3 นะคะ T1 ก็คือ 599 ค่ะคูณกับ T3 นะคะ K คูณ K เป็น K ยกกำลัง2โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองตัดหน่วยนะคะ อันนี้หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น K ตัด K นะคะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายก็คือ T3 ที่เราคิดออกมาได้ค่ะก็จะต้องมีหน่วยเท่ากับหน่วยเคลวินนั่นเองนะคะ ตอนนี้เหลือ 1 ตัวแปรแล้วก็คือ T3 นะคะนักศึกษาลองย้ายข้างสมการและลองกดดูนะคะเราจะพบว่าในที่สุดแล้วเราจะได้คำตอบ T3 ออกมาอยู่ที่ 622.75 เคลวินนะคะหรือถ้าเราต้องการแปลงให้เป็นหน่วยองศาเซลเซียสเราก็ลบออก 273 นะคะเราก็จะได้ออกมาอยู่ที่เท่ากับ 349.75 องศาเซลเซียสนะคะนี่คือคำตอบที่ 2 ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะเราจะมาดูเรื่องของศึกษาเรื่องของพลังงานและการดำเนินไปของปฏิกิริยานะคะโดยเราจะใช้แผนผังพลังงานหรือแผนภาพพลังงานค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักแผนภาพพลังงานหรือ energy diagram ก่อนนะคะ ลักษณะของ energy diagram ค่ะก็จะเป็นการแสดงถึง พลังงานของสารต่างๆนะคะเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเป็นลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาดูแผนผังพลังงานเนี่ยอารมณ์ก็คือเหมือนกับภูเขานะคะหมายให้มองเป็นภาพภูเขา สมมุติว่าเรากำลังดูกระบวนการที่สาร A นะคะทำปฏิกิริยากับสาร B นะคะแล้วเกิดเป็นสาร AB นะคะ แผนผังพลังงานก็จะเริ่มจากจุดเริ่มต้น initial state นะคะซึ่งแน่นอน initial state ก็คือเป็นพลังงานของสารตั้งต้น นะคะเป็นพลังงานของสารตั้งต้นเราใช้สัญลักษณ์ EI นะคะ จากนั้นค่ะ ปฏิกิริยาดำเนินไปนะคะตามทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันนะคะก็จะเกิดเป็น activated complex ก่อนนะคะก็จะผ่านเลยคะ ก็จะผ่านภูเขานะคะซึ่งความสูงของภูเขาเมื่อเทียบกับจุดเริ่มต้นก็คือค่า EA หรือพลังงานก่อกัมมันนั่นเองนะคะซึ่งสภาวะที่2นี้เราเรียกว่าสภาวะ พลังงานของ activated complex นะคะหรือสภาวะ transition เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดของภูเขานะคะก็คือพลังงานของ activated complex นะคะ จากนั้น activated complex นี้ไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนต่อกลายไปเป็น สภาวะสุดท้ายนะคะซึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นณสภาวะสุดท้ายนะคะพลังงานก็จะเป็นพลังงานของ product นะคะพลังงานของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ คราวนี้ข้อมูลที่เราได้จากแผนผังพลังงานมีอะไรบ้างที่ข้อมูลที่สำคัญที่เราได้จากแผนผังพลังงานนะคะอันแรกก็คือเป็นเรื่องของพลังงานก่อกัมมันหรือค่า EA นะคะซึ่งค่า EA นี้นะคะเราสามารถหาได้จากค่า E ของ activated complex นะคะลบกับค่า E เริ่มต้นพูดง่ายค่า EA ของเราก็คือความสูง ของภูเขานั่นเอง โอเคนะคะถ้าดูง่ายๆนะคะ ข้อมูลในส่วนที่2ที่ได้จากแผนผังพลังงานค่ะก็คือเรื่องของความร้อนหรือพลังงานของปฏิกิริยานะคะซึ่งพลังงานของปฏิกิริยานะคะสามารถหาได้จากพลังงานณสภาวะสุดท้าย ลบกับพลังงานณสภาวะเริ่มต้น พลังงานณสภาวะสุดท้ายก็คือพลังงานของ product นะคะพลังงานเริ่มต้นก็คือพลังงานของสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นพลังงานของปฏิกิริยานะคะพูดง่ายๆก็คือผลต่างค่ะ ผลต่างของสภาวะสุดท้าย กับสภาวะเริ่มต้นนั่นเองนะคะ สไลด์นี้นะคะเราจะมาลองเปรียบเทียบแผนผังพลังงาน 2 แบบนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะเป็นแผนผังพลังงานของกระบวนการ endothermic reaction นะคะหรือกระบวนการดูดความร้อนนะคะจะสังเกตว่ากระบวนการนี้นะคะพลังงานของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีค่ามากกว่าพลังงานของสารตั้งต้นเห็นไหมคะพลังงานของผลิตภัณฑ์นะคะมีค่ามากกว่าพลังงานของสารตั้งต้น เพราะฉะนั้นค่าเดลต้า E เป็นบวกนะคะก็คือกระบวนการดูดความร้อนนั่นเองค่ะ นะในขณะที่ฝั่งขวาค่ะเป็นแผนผังพลังงานของกระบวนการคายความร้อนนะคะกระบวนการคายความร้อนนะคะซึ่งถ้าเราสังเกตแผนผังพลังงานนี้เราจะพบว่าพลังงานของผลิตภัณฑ์ค่ะมีค่าน้อยกว่าพลังงานของสารตั้งต้นนะคะเพราะฉะนั้นค่าเดลต้า E เป็นลบนะคะค่าเดลต้า E เป็นลบก็เป็นกระบวนการคายพลังงานค่ะ นอกจากเรื่องของการดูดและการคายพลังงานนะคะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่ากระบวนการฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยเขามีค่า EA ไม่เท่ากัน นะคะ ให้สังเกตนะคะกระบวนการฝั่งซ้ายเนี่ยมีค่า EA สูง นะคะในขณะที่กระบวนการฝั่งขวาค่ะมีค่า EA ต่ำกว่า นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าค่า EA บอกอะไรค่ะค่า EA ส่งผลถึงเรทนะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยา เพราะจากที่เราเรียนเรื่อง Arrhenius มาแล้วเราจะพบว่าค่า EA ค่ะจะแปรผกผันกับค่า K โอเคไหมคะค่า EA สูงค่า K ต่ำค่าคงที่อัตราต่ำเพราะฉะนั้นค่าคงที่อัตราต่ำก็จะส่งผลให้เรทต่ำไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าแผนผังพลังงานไหนนะคะที่มีค่า EA สูง นะคะอัตราก็จะต่ำนะคะอัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะต่ำลง เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบฝั่งซ้ายและขวาค่ะฝั่งซ้ายมีค่า EA สูงกว่าเพราะฉะนั้นอัตราในการเกิดปฏิกิริยาต่ำกว่าภาพฝั่งขวานะคะ กระบวนการทางเคมีบางกระบวนการนะคะเป็นกระบวนการที่ผันกลับได้เราจะสังเกตจากสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะลูกศรไปกลับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสารตั้งต้น AB นะคะถ้าปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ CD นี่คือปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะแต่ถ้าเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับหมายความว่า สาร CD นะคะจะกลายเป็นสารตั้งต้นและเปลี่ยนกลับมาเป็นสาร AB ค่ะ คราวนี้จากแผนผังพลังงานที่กำหนดให้นะคะ เขาให้เราคำนวณหาค่า พลังงานกระตุ้นและค่าเดลต้า E ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าและปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ เราเริ่มดูจากปฏิกิริยาไปข้างหน้าก่อนปฏิกิริยาไปข้างหน้า AB นะคะเปลี่ยนเป็นสาร CD เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากค่า EA นะคะ พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาไปข้างหน้า ตอนนี้เรากำลังดูตัวนี้นะ พลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะ พลังงานกระตุ้นค่ะ เราดูที่ความสูงของภูเขา เพราะฉะนั้นเราสามารถหาได้จากผลต่างระหว่างพลังงานของสารตั้งต้น AB แล้วก็พลังงานของ activated complex นะคะดูที่สเกลเลย เพราะฉะนั้นพลังงานกระตุ้นก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 100 ลบกับ 40 นะคะ ก็คือ 60 กิโลจูล อันนี้คือพลังงานกระตุ้นของปฏิกิริยาไปข้างหน้า นะคะดูค่า delta E ค่ะ ก็คือพลังงานของปฏิกิริยาค่ะ delta E เราดูที่ผลต่างระหว่างสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์นะคะ โดยที่ delta E ของเราจะเท่ากับ EF ลบกับ EI ถูกไหมคะEF ก็คือ E ของ Product ค่ะ เท่ากับ 20 นะคะ EI คือ E ของสารตั้งต้นคือเท่ากับ 40 เพราะฉะนั้นค่ะ คำนวณออกมาแล้วจะได้ออกมาเท่ากับลบ 20 กิโลจูล สังเกตนะคะได้ออกมาเป็นเครื่องหมายลบ หมายความว่าปฏิกิริยาไปข้างหน้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะ หรือเป็น exothermic reaction นั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าเราดูกระบวนการย้อนกลับ ดูปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ สาร CD ค่ะจะกลายเป็นสารตั้งต้น และสาร AB จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ดูแบบเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่อย่าลืมว่าเราต้องดูย้อนกลับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูค่า EA ของปฏิกิริยาย้อนกลับ ดูปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ ถ้าเราดูค่า EA ของปฏิกิริยาย้อนกลับค่ะ เราก็ต้องเริ่มจากสารตั้งต้น CD แล้วก็ปีนภูเขาถูกไหมคะ ปีนกลับเนาะ เพราะฉะนั้น ของปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะภูเขาสูงเท่าไหร่ เราก็ต้องเริ่มจากตอนเริ่มต้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่า EA ของปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ความสูงของภูเขาก็คือ 100 นะคะ ลบกับตอนเริ่มต้น ซึ่งเริ่มต้นตอนนี้ของปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือ CD นะคะ ก็คือ 20 ค่ะ เพราะฉะนั้น เท่ากับ 80 กิโลจูลนะคะ อันนี้คือค่า activation energy ของปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ 80 กิโลจูล คราวนี้เรามาดูค่า delta E ค่ะ delta E เท่ากับ E final ลบ E initial นะคะ ซึ่ง E final ก็คือตอนนี้เป็น product AB นะคะ เท่ากับ 40 นะคะ ลบกับ E initial ค่ะ ก็คือเป็น E ของสารตั้งต้น ซึ่งตอนนี้ก็คือ E ของสาร CD ค่ะ ก็คือ 20 ค่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับบวก 20 กิโลจูลนะคะ ได้ค่า delta E เครื่องหมายเป็นบวกค่ะ เราก็เลยรู้ว่าอ๋อปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ ก็จะเป็นปฏิกิริยา endothermic reaction หรือปฏิกิริยาดูดความร้อนค่ะ คราวนี้เราลองมาวาดแผนผังพลังงานเองบ้างนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงค่ะสาร X เปลี่ยนเป็นสาร Y ค่ะเขาพบว่าปฏิกิริยานี้มีพลังงานกระตุ้นเท่ากับ 20 นะคะก็คือมีค่า EA ค่ะเท่ากับ 20 กิโลจูลนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าสารตั้งต้น X ค่ะมีพลังงานเริ่มต้นนะคะ 30 กิโลจูลและกระบวนการไปข้างหน้าคายความร้อน 20 กิโลจูลค่ะเขาให้เราเขียนแผนผังพลังงาน เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าแผนผังพลังงานคือภูเขาพลังงานจะต้องมีอย่างน้อย 3 จุดก็คือพลังงานสารตั้งต้นพลังงานของผลิตภัณฑ์และก็พลังงานของ activated complex นะคะซึ่งก็คือความสูงของภูเขา เรามาเริ่มที่พลังงานของสารตั้งต้นก่อนเขาไม่ได้ใส่สเกลมาเราใส่สเกลง่ายๆก็ได้นะคะ10 20 30 40 50 กิโลจูลใส่ง่ายๆเลย เขาบอกว่าสารตั้งต้น X ค่ะเริ่มต้นก่อนเราดูที่ทีละจุดเนาะ สารตั้งต้น X พลังงาน 30 กิโลจูลค่ะเพราะฉะนั้นสารตั้งต้น X ค่ะเราเริ่มที่นี่ นะคะสารตั้งต้น X เราเริ่มที่นี่นะคะจากนั้นเขาบอกว่าปฏิกิริยานี้มีพลังงานกระตุ้นเท่ากับ 20 ค่ะหมายความว่า จะปีนภูเขาต้องปีนไป 20 กิโลจูลนะคะ เพราะฉะนั้นไป 20 กิโลจูลก็คือบวกไปเป็น 50 โอเคไหมคะ เห็นไหมคะนี่คือค่า EA 20 กิโลจูลตามที่เขาบอก นะคะและพลังงานตรงนี้ก็คือพลังงานของ activated complex นั่นเอง โอเคนะคะ จากนั้น activated complex ค่ะเปลี่ยนไปเป็น product Y เปลี่ยนไปเป็น product Y นะคะ จะไปตรงไหนจะไปถึงตรงไหนดูที่เขาบอกว่ากระบวนการไปข้างหน้าค่ะ x เปลี่ยนเป็น y เนี่ย นะคะ x เปลี่ยนเป็น y เนี่ยคายความร้อน 20 กิโลจูล นะคะซึ่งหมายความว่าจากจุดเริ่มต้นเริ่มที่ 30 โอเคไหมคะสาร X เริ่มที่ 30 คายความร้อนออกมา 20 เพราะฉะนั้นสุดท้ายจะต้องมีพลังงาน 10 กิโลจูลนะคะเพราะฉะนั้น Product เราก็จะลดลงไปถึงประมาณ 10 กิโลจูลนี่คือสาร Y โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะรู้เลยว่าโอเคค่า delta E ค่ะ delta E นะคะเท่ากับ 20 กิโลจูลมีค่าติดลบด้วย นะคะเขาเป็นการคายความร้อน แผนผังพลังงานเขียนเสร็จแล้วค่ะเราก็มาหา ค่าต่างๆตามที่เขาต้องการเลยนะคะข้อ 2 เขาให้เราหาค่าพลังงานของผลิตภัณฑ์ Y ค่ะดูจากแผนผังที่เราเขียนเลยเราตอบได้เลยนะคะว่า พลังงานของผลิตภัณฑ์ Y ค่ะเท่ากับ 10 กิโลจูล นะคะเท่ากับ 10 กิโลจูล ข้อ 3 ค่ะ เขาให้เราต้องหาค่า EA ของกระบวนการผันกลับ ถามว่ากระบวนการผันกลับคืออะไร กระบวนการผันกลับก็คือกระบวนการที่ y เปลี่ยนกลับไปเป็นสาร x นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการดูว่า y เปลี่ยนกลับไปเป็นสาร x ต้องปีนภูเขาเท่าไหร่ เราก็มองที่แผนผังพลังงานที่เราวาดเลยค่ะตอนนี้สาร y เป็นสารเริ่มต้นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ต้องปีนภูเขาเท่านี้ ปีนภูเขาเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราหาค่า EA ของ reverse ได้เลยนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือEA ของ reverse reaction นะคะ ก็จะเท่ากับความสูงของภูเขาก็คือ 50 พลังงานที่ activated complex นะคะ ก็คือ 50 ลบกับพลังงานของสาร Y ตอนเริ่มต้นก็คือ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นค่า EA ของปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือเท่ากับ 40 กิโลจูลนะคะ อันนี้คือวิธีการหาค่ะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าถ้าเราเขียนแผนผังพลังงานออกมาได้นะคะรู้สเกลเรียบร้อยแล้ว เขาจะถามหาอะไรก็ได้นะคะ อย่างกรณีนี้ถ้าเขาถามเพิ่มเติมเขาให้หาค่าพลังงานของ activated complex เราก็หาได้นะคะ ซึ่งพลังงานของ activated complex ก็คือ 50 กิโลจูลนั่นเองนะคะ ดูจากตรงนี้ ค่ะ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ และคลิปถัดไปค่ะ เราจะไปดูเรื่องของกลไกของการเกิดปฏิกิริยากันค่ะ สวัสดีค่ะ